เทคนิคที่จะช่วยทุกคนทำงานนะระดับความไวปีศาจนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมบอกกันเลยว่าสถาปนิกทุกคนต้องชอบแน่นอนครับ ลองดูนะครับ คือเรามีหน้าต่างอยู่แบบนี้ครับ หลายบาน และเราต้องทำวงกบครับ ที่มีความลึก 10 เซนเท่ากับผนังครับ และตอนนี้นะครับทำยังไงลองมาดูนะครับ วิธีการคือผมก็จะกด P Push Pull ครับ ดึงขึ้นครับ ครึ่งหนึ่งก่อนนะ 0.05 Enter จากนั้นมาผมก็กดตรงนี้ต่อครับ ดึงขึ้นครับ 0.05 Enter แล้วผมก็ดึงขึ้นตรงนี้ครับ 0.05 Enter นี่คือวิธีการทำถูกไหมครับ และนี่คือวิธีผิดครับ วิธีการที่ถูกต้องคือแบบนี้ครับ ดูนะครับ P Push Pull ดึงขึ้นครับ พิมพ์ 0.05 เมื่อเรากด Enter แล้วครับ ให้เราคลิก 2 ทีอีก 1 2 1 2 เสร็จเลยครับ ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ครับ เพราะ SketchUp มีความจำสั้นๆครับ ถ้าเรา push pull เท่าไหร่แล้วครับ มันจำได้ครับ และตอนนี้ครับ ผมก็ดึงด้านล่างลงมาอีก 5 เซนครับ 0.05 แต่เนื่องจากว่าเราดึงกลับด้านครับ เราต้องดึงใหม่ครับ และพิมพ์ค่าใหม่ก่อนครับ แล้วเราก็คลิก 2 ทีครับ 1 2 1 2 1 2 1 2 แล้วก็ 1 2 ครับ ด้วยวิธีนี้ครับ เราก็จะได้นะครับ หน้าต่างครับ อย่างรวดเร็วเลยครับ easy and fun นะครับ ซึ่งหลายคนนะครับ ไม่รู้เทคนิคนี้นะครับ ไม่รู้จักวิธี offset ครับ หลายคนต้องพิมพ์ทุกครั้งครับ มันเสียเวลาครับ